แซ่บพี่น้อง รสมะระอ่อนๆสวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ มื้อนี้โรสสิพามากิน ของสดอีกแล้วค่ะพี่น้อง ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นบ่แม่นก้อยตุ๊กกุ้งเว้าผิด มันเต้นแต่ว่าตอนนี้มันนอนเลยเด้ค่ะมันบ่เต้นแล้วมันเศร้าเต้นแล้ว <laughs> มันเมื่อยกุ้งที่เคยเต้นแล้วกันเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนซื้อมามันเต้นดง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 เลยเด้ค่ะ ฮะ โอ้ยมันสิเหี่ยเด้อเบิ่งเนี่ยสดๆเลยเด้ค่ะเต้นดงดงอยู่ บัดนี้มันเศร้า เต้นละค่ะมันเมื่อย สลบละ คืออยากซะเนี่ยพี่น้องคืออยากมาโดนเลยเด้นี่ ทัวสิหาได้พอดีเห็นเพิ่นลงขายในเพจเราก็เลยสั่งเลยค่ะพี่น้อง ยาวค่ะ แซ่บ มันสดไหมมันหวานไหมพี่น้อง แซ่บครับ มีอัน ปีกไก่ย่างค่ะผักแกมก็สิมีมะระ สลัดคอสคือเก่าแล้วก็ถั่วฝักยาว มาค่ะ ยาวเลยแล้วค่ะเนาะ คืออยากโดนเลยเด้นี่คืออยากมาโดนเลยเด้เมนูนี่ มาค่ะ แซ่บพี่น้อง รสมะระอ่อนๆ เข้ากันครับ พี่น้อง กุ้งฝอยไหมคะ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ <laughs> แต่ว่าบ่เต้นละค่ะมันเมื่อย มันเต้นอยู่หรอ ซื้อมาเหรอค่ะ พี่น้อง ในท้ายเบิ่งว่าจานนี่จักบาทซุ่มมือเจ้าว่า 100นี่จานเนี่ย ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่บ่ถึงเนาะ กรุงเทพอีหยังมันก็แพงคือว่าล่ะค่ะ มันสิค่าเช่าค่านั่นค่านี่เพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเพิ่นก็สร้างเพิ่นก็มาส่งให้ฮอดที่ล่ะค่ะถึงที่เลย มันมีค่าส่งหรอก อยู่ไกลบ้าน คือสิได้บริการ <coughs> แม่โรสดูอยู่เนาะค่ะมันเนาะ <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูคืออย่างนี่แซ่บตลอดเลย มันแซ่บ เสียดายแต่ประเทศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หาคนแบบว่าบางคนเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนี่ย แต่มันก็เฮ็ดง่ายเด้อค่ะเมนูนี่ ก้อยกุ้ง กุ้งเต้น ติดก้อยกุ้งไหมคะพี่น้องอยู่บ้านเอิ้นก้อยกุ้งไหม ทางบ้านเอิ้นตาก้อยกุ้ง มากรุงเทพว่ากุ้งเต้นว่าซั่น มันก็เต้นนี่ดีเนาะ หยุดดงๆอยู่ มาละค่ะ ถูกใจพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวแห้งครับ ทาน โดยกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ หิวข้าวแล้วค่ะบ่ห่วงสวยเนาะพี่น้อง มาค่ะจุบคำยังไง จอดพี่น้องเอ้ย สุดยอด อันมะระขี้นก อยู่บ้านเอิ้นผักไสค่ะ อยู่บ้านเราเอิ้นผักไส แต่ละหม่อง เอิ้นบ่คือกันเด้ อยู่บ้านเอิ้นผักไส เปลี่ยนไก่พี่น้อง หมุนพัดลมไปทางหนูก็ได้ มานั่งเบิ่งค่ะพี่น้อง มานั่งเบิ่งแม่กิน เปิดเบาๆนะคะ พี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บครับ
แม่หนูคิดถึง
หวาน สดไหม ไม่ขมนะคะ ถ้าไปลวกอะขม อันพักไรเนี่ย ถ้ามันไปลวกเนี่ยขมเลย ใบมันคือกันเนี่ยค่ะ อุ้ย <laughs> เมื่อบักดังหนึ่งขอโทษด้วยค่ะเด้อ มันหามมาได้ยี่หลีค่ะ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อ ยุ่งอยากกินกุ้งเต้นน้ำพี่น้อง มาค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่ มื้อหน้าแล้วค่ะนะ วันนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามใหม่ ทั้งใหม่ทั้งเก่าแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่แชร์ที่ไลค์ให้โรสเด้อค่ะเด้อ ผู้แชร์ก็เปิดสาธารณะให้นำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเปิดให้คนอื่นมองเห็น ให้ได้มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ